ขอท่านฟังฉัน หน่อยก่อน แม่ดู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพูดจาภาษาศิริพรนะคะวันนี้วันพฤหัสค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามรายการของเราอยู่แล้วก็จะทราบวันนี้วันพฤหัสนี้จะเป็นวันพิเศษที่สุดในสัปดาห์เลยเพราะว่าเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษเข้ามานั่งอยู่ในรายการด้วยนั่นก็คืออาจารย์โจอี้โหรฮวงจุ้ยนะคะต้อนรับเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์โจอี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นภายในครอบครัวภายในบ้านนะคะในเรื่องราวเกี่ยวกับฮวงจุ้ยวางยังไงให้ถูกต้องแล้วก็มีผลต่ออารมณ์คนในครอบครัวแล้วก็สุขภาพของคนในครอบครัว
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยได้เกริ่นกันไปแล้วว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมจะต้องเตรียมเนี่ยเพื่อที่จะโทรเข้ามาวันนี้เปิดรับสายนะคะให้กับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาเพื่อสอบถามอาจารย์โจอี้ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง วันนี้เรื่องที่จะมาพูดคุยกันฮวงจุ้ยที่จะมาพูดนั้นก็คือเรื่องของพื้นที่ชายธงฟังแล้วบางคนบอกพื้นที่ชายธงเป็นอย่างไรลักษณะแบบไหนยังไม่เข้าใจเดี๋ยวให้อาจารย์โจอี้ช่วยอธิบายว่าพื้นที่ชายธงเป็นยังไงคะอาจารย์โจอี้
ครับพื้นที่ชายธงนะครับ ลักษณะพื้นที่ชายธงคือพื้นที่ที่ไม่ใช่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะจะเป็นมีปลายแหลม ปลายแหลมเหมือนลักษณะเหมือนธงนะครับ
อืม อ่าเป็นสามเหลี่ยม
เป็นสามเหลี่ยมใช่ครับ ถูกต้องครับนะครับแล้วก็
ค่ะ น่ะ
ถ้าเป็นที่ดินชายธงแล้วเนี่ยเหตุที่จะเกิดขึ้นกับคนที่บ้านนะครับ ในลักษณะคนที่ไปปลูกแล้วเนี่ยปลายแหลมเนี่ยธงเนี่ยจะเหมือนธงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ธงเนี่ยจะโบกสะบัดอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับ จะทำให้คนในบ้านเนี่ยชีวิตไม่นิ่ง
อ๋อมีการกระโดด
เปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ่อย
เปลี่ยน
อย่างคนที่ทำงานเป็นข้าราชการนะครับ
ค่ะ
อาจจะถูกโยกย้ายไปต่างจังหวัดไปแต่ละที่นะครับหรือคนทำงานบริษัทห้างร้านเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เช่นกัน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่บ่อยๆนะครับ
ค่ะ นะ นี่คือลักษณะพื้นที่ชายธงนะคะที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพ
ใช่ครับ <coughs> ใช่ครับครับ
นะคะแล้วยังไงต่อคะอาจารย์
การแก้นะครับของที่ดินชายธงเนี่ยคือแก้ง่าย
ค่ะ
นะ แก้ง่ายมากเลย ก็คือว่าเราต้อง ล้อมรั้วให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ
ค่ะ อืม
การแก้ไข
ไม่ใช่ว่าให้ไปตัดพื้นที่ทิ้งแต่หมายถึงว่าพื้นที่ในบ้านของเราเองเนี่ยเราอาจจะ
ครับ
กั้นขึ้นมา เป็นอีกส่วนหนึ่งไป
ครับ
ในอีกฝั่งหนึ่งก็ยังคงเป็นพื้นที่ของเราแต่ว่ามันก็เป็นส่วนที่แบ่งไว้อีกต่างหากหน่อยนึง
ครับถูกต้องครับ
นะคะ แล้วอย่างนี้เนี่ยไอ้ฝั่งที่เราแบ่งไว้มันก็ยังคงเป็นสามเหลี่ยมอยู่แบบนั้นเนี่ยจริงๆเหมาะกับการที่จะเอาไปใช้อะไรได้บ้างคะ
ประโยชน์ที่ใช้นะครับ ควรเอาไปปลูกต้นไม้ครับ ดีที่สุด
อ๋อ
อย่างบางท่านเนี่ยนะครับ จากประสบการณ์หรือจาก สถิติของโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ย การที่มีที่ดินชายธงเนี่ย เป็นรูปสามเหลี่ยมนี่คือเป็นธาตุไฟนะครับ บางท่านเนี่ยเอาน้ำไปทำบ่อน้ำตรงนั้น ก็เกิดปฏิกิริยาไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ภายภายในบ้าน
อืม
นะครับ จะน้ำกับไฟเนี่ยถ้าในศาสตร์ของของฮวงจุ้ยแล้วจะปะทะกัน
อ่า นะคะ
ไม่ควรนำน้ำนะครับไปไปทำบ่อหรือไปวางบ่อนะครับ บ่อน้ำตรงที่ดินชายธง
อ๋อ ไม่ได้เหรอคะ
ตรงมุมเนี่ยไม่ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยว
ตรงนี้ฮะลักษณะสีแดงนะครับในรูปเนี่ย
ค่ะ
ไม่ควรไม่ควรทำบ่อน้ำนะครับ หรือเลี้ยงปลาหรืออะไร
แล้วถ้าเกิดว่ามีบ่ออะไรสักอย่างกั้นกลางตัดเป็นตัดเป็นแนวอย่างเงี้ยฮะ
นะครับ อย่างนี้ไม่ได้เลยครับ ในพื้นที่ตรงนี้เหมาะสำหรับทำปลูกต้นไม้และลักษณะเหมือนเป็นสวนหินจะดีที่สุดครับ
แค่นั้นเองนะคะ
เพราะว่าธงจะสะบัดตลอดใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาหินหนักๆไปทับเนี่ย คือจะทำให้ธงไม่เคลื่อนไหว
แต่ถ้ามีน้ำไม่ได้
ไม่ดีครับ เพราะน้ำเนี่ยเพราะมุมแหลมของที่ดินชายธงเนี่ยจะลักษณะจะเป็นธาตุไฟ
ค่ะ
เมื่อเราเอาน้ำเข้าไปใส่นะครับ หรือเอาน้ำไปวางตรงนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดปฏิกิริยานะครับภายในบ้าน
อ๋ออ่ะเดี๋ยวต้อนรับพี่สาวของเราด้วยนะ คุณหมอจุ้มจิ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
นะคะ
ะ
รับ
ทีนี้เนี่ย คุณผู้ชมพอจะทำความเข้าใจในลักษณะของพื้นที่ชายธงไปพอสังเขปแล้วถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามหรือว่าใครที่มีบ้านลักษณะแบบนี้อยู่ในพื้นที่ลักษณะแบบนี้จะใหญ่จะเล็กไม่ว่ากันโทรศัพท์เข้ามาสอบถามอาจารย์โจอี้ได้ที่เบอร์โทรศัพท์
อืม
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ในวันพฤหัสแบบนี้นะคะเพราะอาจารย์โจอี้ก็จะตรวจสอบดวงชะตาให้ไม่คิดสตางค์ในวันนี้ในรายการของเรานะคะสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมที่จะโทรเข้ามาปรึกษาคืออะไรคือทิศหน้าบ้านของคุณนั้นหันทางทิศไหนรวมไปถึงบ้านเลขที่
ครับ
นะคะแล้วถ้ามีพื้นที่แบบนี้ก็บอกด้วยว่าวันนี้เป็นพื้นที่ชายธงนะคะทีนี้อาจารย์โจอี้ในเรื่องของเอ่อชายธง
ครับ
หันหน้าไปทางทิศนู้นทิศนี้ทิศนั้นเนี่ยมันมีความหมายด้วยไหมคะ
คือจริงๆทิศอย่างที่เคยกล่าวไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทิศก็คือทิศที่ดีก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ ในลักษณะถ้าเป็นที่ดินชายธงถ้าเราหันถ้าเราตีกรอบสี่เหลี่ยมให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะครับ
อืม
ทิศทางของหน้าบ้านเนี่ยเราก็ต้องหันไปในทางทิศที่ดี
อ๋อ
อืม
คือไม่ได้เกี่ยวว่าปลายธงเนี่ยจะหันไปทางไหนเกี่ยวกับหน้าบ้านที่เราปลูกเป็นบ้านหันไปทางไหนเท่านั้นเองนะคะเอางี้ย้ำนิดนึงสิ่งที่ต้องห้ามก็คืออย่าไปมีน้ำอยู่ตรงปลาย
ไม่เกี่ยวครับ ครับครับผม ครับ ใช่ครับ
อืม
ชายธง
ครับ
เด็ดขาดให้เปลี่ยนมาเป็นทำสวนปลูกต้นไม้
ครับ ทำสวนหินก็ดีครับเอาหินไปวางไว้เยอะๆได้ครับได้
สวนหิน สวนญี่ปุ่นแบบนี้ใช่ไหม
สิ่งก่อสร้างศาลาได้ไหมคะ
อ่าจริงๆแล้วถ้าทำไว้สวยๆได้ครับเอาไปปลูกทับไว้ได้
อ๋อ
อืม
ไม่เป็นไรนะครับ
บางคนบอกว่าด้วยพื้นที่มันเป็นแบบเล็กๆแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
เขาก็เอาศาล ไปตั้งไว้ปลายชายธง
อ๋อ
ได้ครับ
เราจะเห็นกันเยอะนะคะ เพราะเขาบางคนบอกว่าพอดีเลยกำลังสวยไปตั้งเอา
เล็กๆ
ครับ
ไว้แบบนั้นได้
อืม
ได้ครับเพราะว่าศาลพระภูมิเป็นธาตุไฟอยู่แล้ว
ไหมคะ
อ
อืมื
นะครับ เอาไปตั้งตรงสามเหลี่ยมชายธงเนี่ยก็ถือว่าได้
ม อ
ไม่เสียอะไรครับ
อ๋อ
ืม
จะเป็นการเพิ่มพลังงานนะครับที่ดี
ในบ้าน
เพิ่มพลังงานให้กับศาล ครับ
อ๋อนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะต้องไปขายตัดขายที่ทิ้งหรืออะไร มันแค่มีการเทคนิคในการที่จะเปลี่ยน หรือว่าจะกั้นรั้วก็ย่อมได้
ครับ เรากั้นรั้วเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกั้นต้นไม้ก็ได้ครับ หมายถึงกั้นต้นไม้ <coughs> ในในตัวบ้านเนี่ยนะครับ ข้างๆบ้านให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม
อืมเป็นสี่เหลี่ยมแบบลักษณะคางมงคางหมูได้บ้างไหมคะ
อ๋อแค่ปลูกต้นไม้
อย่างอย่างในกรณีของบ้านที่เราเห็นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอสไว้เลยนะคะ รูปนี้
ครับ
อย่างบ้านที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมชายธงตั้งเป็นมุมฉากแบบนี้สมมุติว่ากั้นมุมสักมุมหนึ่งมันก็ยังไม่สามเหลี่ยมนะคะอาจารย์
ครับ
มันก็ยังมีปลาย
ครับ เราต้องกั้น
แหลม
กั้นให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ
ๆออกกั้นยังไงก็ได้ขึงบนขึงล่างขึงข้างๆให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ได้แบบนี้เหรอคะ
ให้เป็นสี่เหลี่ยมครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องลองลองทำกันดูอันนี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ว่านับมุมแล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมไม่พอได้ไหมคะ
ครับ ครับ พอได้ครับ พอได้ เบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
อ่า นะเดี๋ยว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 ขอกระดานหน่อยค่ะโปรดิวเซอร์เดี๋ยวเพราะว่าปาล์มเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ต้องมีบ้านที่เป็นชายธงแต่บางคนบอก
ครับ
อืม
บ้านของหนูเนี่ยไม่ได้แหลมขนาดนี้ค่ะของหนูเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนับออกมาได้สี่เหลี่ยมค่ะแต่ว่ามันออกเป็นชายธง
อืม
นิดเดียว
อืมอืม
มันนิดเดียว
นะครับนิดเดียว
อืม
มันนิดเดียว
ไม่เป็นไรครับไม่มีผล
อืมอืม
มันมีผลไหมคะ มันไม่ได้แหลมขอบคุณนะคะ อ่าเข้ามาด้วยก็ได้ <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวว่าได้ดูเพราะว่าจริงๆมีคำถามที่เขาฝากกันเอาไว้ว่า
ครับ
บ้านของเขาเนี่ยชายธงอ้าวปากกาแหมไว้บอร์ดไว้บอร์ดเขียนชัดมากเลยค่ะ นะฮะ อันนี้คือชายธงแล้วก็มีลักษณะแบบนี้
ครับ
นะอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
อ่า
อันเนี้ยแหลมๆอย่างเงี้ยเป็นชายธงเห็นเห็นเห็น
ชัดเจนอืม
ครับ
ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่เราเข้าใจ อันนี้อาจารย์โจอี้บอกยังไงก็ได้นะ ให้ไปทำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากั้นรั้วกั้นอะไรก็ได้
ครับ
แต่บางคนบอกว่าของหนูมันไม่ได้เป็นแหลมๆแบบนี้อ่ะมันไม่ได้เป็นแหลมๆ มันเป็นทู่ๆแบบนี้ แต่มันก็ยาวๆออกมาจะเป็นลักษณะเหมือนชายธง
แล้วก็มีด้านแหลม
ครับ
แบบนี้อาจารย์โจอี้จะจะแนะนำยังไงดีคะ
คือเราต้องหากึ่งกลางให้ได้ก่อนครับ หาหาจุดกึ่งกลางของที่ดินให้ได้ก่อน ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วเราก็ไปปลูกบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ตี ตีรั้ว
อืม
นะครับทำรั้ว ล้อมรอบอีกทีหนึ่งให้เป็นสี่ ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ก็รัวออกอย่างนี้อาจอาจอาจจะเป็นลักษณะแบบยังไงก็ได้ให้คุณให้คุณออกมาเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้
ครับ ครับ ถูกต้องครับอย่างนี้
ตรงนี้ก็เป็นสวนได้
ครับ ได้ครับ
ตรงนี้ก็วางศาลเจ้าที่ทำสวนอะไรได้
ทำ ได้ครับได้หมดเลยครับ
ขออย่างเดียวอย่าให้มีน้ำ
ครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็นบ้าน
ครับ แล้วก็หน้าบ้านจะอ่าทำสวนทำอะไรได้หมดเลย วางน้ำได้ นะครับ
อ๋อเป็นเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยก็ต้องมีคนที่มีคำถามว่าถ้าแบบนั้นเนี่ย
ครับ
ทำรั้วเนี่ยมันก็แพงนะเพราะลำพังเราทำรั้วบ้านรอบอย่างเงี้ย
อืม ก็หมดตังค์หมด
ครับ
มันก็ตังค์หมดแล้ว
แล้ว <chuckles>
ทีนี้เนี่ยแต่มีปัญหาค่ะอาจารย์เพราะว่าบ้านเป็นอย่างที่กล่าวมา
ครับ
เราเราหาอะไรมาขึงมา
อืม
อ่า
ตรึงไว้ก่อนได้ไหมคะ
เราปลูกต้นไม้สูงประมาณเป็นแนวสูงสักห้าสิบเซนครับ
เป็นแนวเป็นแนวเฉยๆก็ได้ อ๋อปลูกต้นไม้เป็นแนว
อย่างต่ำ
อ๋อให้ปลูกต้นไม้เป็นแนวแทน
แทนรั้ว
ครับ
รั้วที่
ห้าสิบเซน
อืม
ทีนี้มันก็จะเหมือนเป็นการเสียพื้นที่แบบมองไปเสียพื้นที่ในด้านด้านนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ยังไงก็ อ่า ในส่วนนี้ยังไงเราก็ต้องตัดครับ
อ๋อยังไงส่วนนี้ก็ต้อง
อืม
ต้องตัดครับ
ตัด
ต้องตัดทิ้ง ถ้าไม่งั้นมันจะ อย่างที่บอกครับ จะทำให้คนในบ้านไม่ ชีวิตจะไม่ค่อยนิ่ง จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่บ่อยๆนะครับ
อืม เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ที่นี้มันไม่ดีด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือ ไม่ดีครับ จะทำให้ชีวิตเราไม่
อ่า
ไม่นิ่งนะครับ
แล้วในเรื่องของสุขภาพร่างกายล่ะ
อืม
สุขภาพร่างกายจริงๆ
คะอาจารย์
อ่า จะอยู่ที่ทางทิศหัวนอนมากกว่า
แค่นั้น
อ๋อ
ครับ
อ๋อนะคะก็ดังนั้นถ้าวันนี้ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับพื้นที่ชายธงฮวงจุ้ยหน้าบ้านหรือว่าหัวทิศนอนอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยโทรศัพท์
ครับ
อืม
เข้ามาหรือว่าคุณกำลังจะสร้างบ้านอยากจะถามว่าสร้างน้ำตกหน้าบ้านดีไหมคะหรือน้ำพุดีคะหรือมันต้องวางอะไรสอบถามอาจารย์โจอี้
ค่ะ เออ มันเป็นมุมเออ
ครับ
ได้หรือบางคนบอกว่าในบ้านเนี่ยอยู่แล้วร้อนค่ะทะเลาะกันตลอดเลย
ดี อืม
ก็เตรียม หน้าบ้านหันทางทิศไหนหน้าบ้านนะคะประตูบ้านเนี่ยหันทางทิศไหนรวมไปถึงขอบ้านเลขที่แต่ที่สำคัญคืออาจารย์โจอี้เนี่ยมาหลายอาทิตย์แล้ว
ค่ะ
เราลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าในเรื่องของดวงชะตานั้นเดี๋ยวนี้กำลังคิดกันในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ด้วย
อืม
อาจารย์โจอี้โหรฮวงจุ้ยของเราก็ดูในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ได้แต่ทีนี้เนี่ยศาสตร์ใครศาสตร์มันในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์โจอี้ใช้ต้องดูวันเดือนปีเกิดเลยด้วยไหมคะ
อื ม
ดูครับ
อ่าถ้าเกิด
ต้องดูใช้วันเดือนปีเกิดเข้ามา เข้ามาพิจารณานะครับ
ใช้สามตัวหลังหรือใช้หมดเลยคะ
ใช้เจ็ดตัวหลังครับ
เจ็ดตัวหลัง
ครับ สำหรับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
คือศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ แปด หนึ่งอะไรไม่นับ
อันนี้ไม่นับครับ
อื
ถือว่าเป็น
นับ
ม
รหัสครับ
ข้างหลัง
ครับ
อื
ก็ถ้าเกิดว่าวันนี้เปิดโอกาสใครที่อยากจะถามในเรื่องเบอร์โทรศัพท์พื้นที่ชายธง
ม ค่ะอืม
ถามเข้ามาได้นะคะทีนี้ปาล์มถามหน่อยวันนี้พูดถึงพื้นที่ชายธงเนี่ยต้นไม้ที่เราจะเอาไปปลูกนะคะไอ้ด้าน
ครับ
ตรงมุมเหลี่ยม
ที่เป็นพื้นที่ชายธงที่อาจารย์บอกว่า
ครับ
เป็นต้องสูงจากพื้นสักห้าสิบเซนถ้าเป็นไปได้เราปลูกต้นไม้ยืนต้นเลยได้ไหม
ได้ครับ จะยืนต้นเลยไงก็ได้ ขอให้กั้นให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ๆอื
ให้
ม
อ๋อ
ครอบคลุมตัวบ้านไว้
อ๋อไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราปลูกตรงมุมมุมต้นเดียวเดี่ยวเดี่ยวอย่างนั้นไม่ได้
แค่นั้นเองครับ อ๋อไม่ใช่ครับ ต้องเป็นปลูกเป็นแถวเลยครับ มันจะมีไม้ที่เอ่อ
อืม
ต้นไม้ที่ทำเป็นรั้วครับ
อืมอืม
นะครับที่ทำเป็นรั้วแล้วลักษณะสักห้าสิบเซนสูงขึ้นมาก็พอแล้วครับ
นะ
อื
อันอันนี้เนี่ยในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีความเชื่อมีความศรัทธาเนี่ย
ม
มันก็ต้องลองทำกันดูเพราะว่าอย่างที่บอกกันไปว่าของในส่วนของอาจารย์โจอี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องทุบบ้าน
ค่ะ
นอกจากกรณีที่หนักหน่วงจริงๆคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้าง
อืม นิด อ่า
แต่ถ้าไม่หนักหน่วงขนาดนั้นเขาก็มีวิธีการที่ช่วยได้
ค่ะ
อย่างพื้นที่แบบนี้บางคนบอกก็ซื้อบ้านมากะอยากจะมีพื้นที่เยอะกว่าบ้านอื่น
อืม
บ้านหัวมุมก็เลยต้องเลือกที่มันเป็นพื้นที่ชายธง
อืม
ก็จะทำยังไงได้ก็อย่างนี้อาจารย์ก็มีวิธีการ
สามารถ
ครับ
แก้
ช่วยปรับได้ทีนี้แสดงว่าพื้นที่ชายธงเนี้ยถ้าว่าเราเลือกได้ตั้งแต่ตอนซื้อที่อย่างนี้ก็คือ
ไม่ควรเลือกไม่ควรซื้อใช่ครับแล้วก็หลีก
ไม่ควรจะซื้อตั้งแต่แรกถูกไหมคะอ๋อ
อืม
เลี่ยงเลย
หลีกเลี่ยง
แต่แต่ส่วนใหญ่ที่มีลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามนะครับส่วนใหญ่จะเป็นที่มรดกบ้างที่ที่
อ๋อ ค่ะ ไม่ได้เลือกซื้อเองอ๋อ
ไม่ได้เลือกซื้อครับ หาลักษณะเป็นอย่างนั้น ว่าได้มาแล้วอยากจะไปปลูกสร้างเนี่ยแล้วก็
จะแก้ยังไง
จะแก้ยังไงครับวิธีการแก้แก้ยังไง
อืม
แล้วถ้าในกรณีที่ไม่ได้เป็นบ้านแต่เป็นร้านค้า
ครับ ครับ
เป็นเป็นบ้านด้วยเป็นร้านค้าด้วยอาจจะเปิดร้านกาแฟขาย
และ ข้าวต้ม
อ่า
ของอะไรลักษณะเนี้ยร้านค้าเนี่ย
เออ
จริงๆแล้ว
ดีไหม
ร้านค้าเราจะแยกเป็นสองส่วนว่าร้านค้าเนี่ยนอนด้วยไหมถ้า
อ่ะ
อ๋อ
ถ้านอนด้วยนี่ถือว่าเป็นบ้าน
อ๋อถ้าไม่นอน
อ๋อ
เราก็ต้องถ้าไม่นอนก็ไม่เป็นไรฮะเราถือว่ายังอนุโลมให้ได้
คะ อ้อเหรอคะ สามเหลี่ยม
ในส่วนของสามเหลี่ยมไม่เป็นไรครับตอนืนี้เราก็จะมาดูทิศทางของของทางประตูและ
อ ม หน้าร้านอีกทีอ๋อ
หน้าร้านว่าจะ จะรับพลังงานที่ดีเข้ามาหรือเปล่าในส่วนของพลังงานที่เคยพูดไปนะครับมีหลายท่านเคยบอกว่าอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับบอกทิศใต้ดีใช่ไหมครับทิศใต้ดีแต่ปรากฏว่าภายในฮวงจุ้ยภายในเนี่ยปรากฏว่าไม่ดีใช่
อืม ค่ะ ค่ะ
อื
ไหมครับหมาย
อ๋อ
ม
ถึงว่าทิศเนี่ยกระแสที่วิ่งเข้ามาเนี่ยจะทำให้เงินเข้าตลอดเลยแต่เก็บเงินไม่อยู่เพราะว่า
ค่ะ อ่า
ฮวงจุ้ยภายในเนี่ยไม่สามารถ
เก็บได้อืม
เก็บได้ครับก็เลยทะลุออกไปหมด
อ
นะ
ใช่ไหมฮะ
ื
คือมันต้องมีความสัมพันธ์กัน
ม สัมพันธ์กัน
ระหว่างฮวงจุ้ยภายนอกกับฮวงจุ้ยภายในอาคารครับ
อืม
อาจารย์ก็พูดให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วก็พอเข้าใจถ้าร้านค้าพออนุโลมได้
ครับ
ค่ะ
สำหรับพื้นที่ชายธงรับสายจากโคราชกันค่ะคุณแสนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะคุณแสนปรึกษาได้เลยค่ะวันนี้อยากจะปรึกษาเรื่องอะไรคะ
ปรึกษาเรื่องฮวงจุ้ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะฮวงจุ้ยวันนี้ในเรื่องไหนคะที่นอนหรือว่าเป็นพื้นที่ชายธงคะ
ที่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะแต่ว่าทำไมบ้านทะเลาะกันบ่อยจังค่ะอยู่ไม่เป็นเลยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องราวของภายในบ้าน
อ่า
โอเคต้องใช้อะไรบ้างคะ
ขอ ทิศหน้าบ้านครับ
ทิศหน้าบ้านหันทางทิศใต้ค่ะ
ทิศหน้าบ้านทิศอะไรฮะ ทิศใต้นะครับ
อ๋อมันจะดี
ค่ะ
บ้านเลขที่อะไรครับ
บ้านเลขที่สองศูนย์เจ็ดค่ะ
สองศูนย์เจ็ดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หน้าบ้านหันทางทิศใต้บ้านเลขที่สองศูนย์เจ็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าทำไมอาจารย์ทำไมถึงมีการทะเลาะกันบ่อย
อ่าถ้าดูอย่างนี้นะครับจะมีคำถามว่าทุกวันนี้นอนทางทิศใต้หรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะจะนอน
นอนทางทิศอะไรฮะ
นอนนอนทางทาง ชั้นบนจะจะขึ้น จะมีบันไดขึ้นทางทิศเหนือนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
หัวนอนฮะ
ไปนอนทางหัวนอนหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ
หัวนอนทางทิศตะวันออกมีมีคนอยู่กี่กี่คนฮะที่บ้านทั้งหมด
ค่ะ ตอนนี้อยู่อยู่สองคนค่ะ
สองคนใช่ไหมฮะ
สามี ค่ะลูกไปทำงานหมดค่ะ
อืม ครับ สองคนถ้าถ้านอนทางทิศตะวันออกจริงๆหัวนอนนี่ก็ถูกต้องอยู่แล้วนะครับแล้วก็พลังงานภายในบ้านเนี่ยลักษณะอ่าก็ถามว่าถูกไหมนะครับ
ค่ะ
ก็ถูกนะครับทิศใต้ก็เป็นทิศที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่บ้านเลขที่สองศูนย์เจ็ดเนี่ย
ค่ะ
ก็ถ้าผมดูเนี่ยนะฮะถ้าเข้าไปก็ไม่ไม่น่าไม่น่าจะมีพลังงานอะไรที่เสีย นะครับ
อืม
ภายภายภายในบ้านหลังนี้นะครับ
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นอ่าอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องภายในบ้านนะครับ อาจจะเป็นสิ่งที่การบูชานะครับ
อืม
อ่า
จะบูชาอะไรคะ
บางอย่าง ไม่ใช่ฮะหมายถึงว่าอาจจะนำอะไรเข้ามานะครับ
มีไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นางกวักกุมารทองใช่ไหมคะอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
อย่างนี้ผมถามว่าที่บ้านนี่เก็บอัฐิบรรพบุรุษไว้ที่บ้านไหมครับ
เก็บค่ะ
ครับเก็บไว้ที่หิ้งพระไหมฮะ
เก็บเก็บที่หิ้งพระแต่แต่เอาไว้ที่ที่ครัวนะคะมีมีคนบอกว่าให้เก็บ
ครับ
เก็บอะไรของบรรพบุรุษไว้ที่ครัวจะได้อยู่ดีกินดีบอกอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นอัฐิใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีส่วนนะมีส่วนหนึ่งนะครับในการเก็บอัฐิบรรพบุรุษ จริงๆแล้ว
จะเก็บไว้ที่ไหนคะ
อ่าจริงๆอัฐิบรรพบุรุษเราต้องเอาไปเก็บไว้ที่วัดครับ
อืม
ยังไม่ทำบุญนะคะแต่ทำบุญแล้วก็จะเอา
ต้องต้องทำครับ เพราะว่าจริงๆพลังงานของสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับถึงจะเป็นบรรพบุรุษเราก็จริงเนี่ยบางทีเนี่ยเรานำเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยเราเก็บไม่ถูกที่จะทำให้บ้านร้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
จะเก็บตรงไหนดีคะ
จริงๆแล้วเราต้องดูครับคืออย่างที่ผมบอกนะครับคือต้องต้องเอาไปไว้ไว้ที่วัด
วัดดีที่สุดใช่ไหมคะ
ครับไว้ที่วัดดีที่สุดตอนนี้เราต้องแยกอะครับแต่ถ้าเป็นรูปภาพไม่เป็นไร
อืม
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นอัฐิเนี่ยเราต้อง
เหรอคะ
ต้องนำไปไว้ที่วัดอย่างเดียวเลยไม่ควรไม่ควรมียกตัวอย่างนะครับเวลาเราทำพิธีเผาเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
เวลาทางวัดเนี่ยหรือสัปเหร่อเนี่ยเขาโกยมาให้เราเนี่ยถามว่า
ค่ะ
มีของบรรพบุรุษเราอย่างเดียวหรือเปล่า
อ๋อ
จะมีบางทีจะปะปนจากคนอื่นมานะครับ
อืม
นะคะ
เนี่ยเป็นเป็นสิ่งหนึ่งนะครับ
อืม
ถ้าเกิดสมมุติจริงๆอาจารย์
อืม
ในกรณีคุณแสนเนี่ยคุณแสนอาจจะมีความรู้สึกว่าโอเคไว้วัดก็ได้แต่ตอนนี้คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้
ค่ะ
ถ้าอย่างแย่ที่สุดเลยนะหรือว่าเอาเอาที่แบบสุดท้ายแล้วต้องไว้ในบ้านสักที่ใดที่หนึ่งเนี่ยควรจะเป็นส่วนไหนของบ้าน
คือจริงๆถ้าเอาไว้จริงๆเนี่ย ในในตำรานะครับคือเราจะไม่ให้ไว้เลยถ้าเอาไว้ได้เนี่ยไว้ไว้ในครัว
ค่ะ
ถามว่าในส่วนของหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยเอาไว้ในครัวเนี่ยได้แต่
ถือว่าถูกแล้ว
ถือว่าถูกแต่จริงๆได้เฉพาะรูปภาพเท่านั้นเอง
อ๋อได้เฉพาะรูปภาพ
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเป็นเท่าอัฐิเมื่อไหร่เนี่ยเราต้อง
อืม เอาไว้นอก
คือเอาไว้วัด
ไว้วัด
บ้าน
ให้เร็วที่สุดครับ
เร็วที่สุด
จะทำให้ในบ้านค่อนข้างที่จะร้อนนะครับอยู่ในบ้าน
อ๋อใช่เลย
โอ้บ้านคุณแสนอยู่กันสองคนเองเน
ครับ
อืมก็ยัง
าะ
อ่าขออนุญาตถามนะครับที่บ้านนี้ก็ไหว้พระสวดมนต์กันประจำเนี่ยใช่ไหมครับ
ร้อน
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่จริงๆก็ไปวัดไปอะไรกันบ่อย
ค่ะค่ะไหว้พระ ก็ทำบุญบ่อยไปวัด
อ่าทำบุญบ่อยแล้วก็จะสวดมนต์กันอยู่ประจำ
แล้วก็ไปถือศีลแปดที่วัดด้วยนะคะ
อ่า ครับเพราะที่บ้านนี่มีพลังบุญอยู่แล้วครับก็
อ๋อเป็นคนธรรมะธรรมโม
ค่ะ
อืม
ดีนะฮะ
ค่ะ
ถ้างั้นฝากหลวงพ่อที่สนิทกันไว้กุฏิท่านสักก่อนทำบุญอะไรอย่างงี้น่าจะได้ไหมคะ
ก็ได้ครับหาเราอาจจะไปหาที่ที่ที่วัดนะครับ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเป็นโกศหรือเป็นอะไรเอาไปเอาไปเก็บ
นะคุณแสน ยังไงลองดำเนินเรื่องดูแต่ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้ามันอะไรก็แล้วแต่จริงๆในครัว
ค่ะ แล้วแล้วแล้ว แล้วบ้านอยู่อยู่ได้ใช่ไหมคะดีอยู่ใช่ไหมคะ
คือจริง
บ้าน
ที่บ้านจริงๆเราต้องแยกอะครับมนุษย์กับอ่ากับท่านที่จากเราไปแล้วอยู่เราอยู่คนละภพภูมิกันนะครับเราก็ควรจะ
บ้าน
ค่ะ
แยกนะครับให้ท่านไปอยู่ในที่ที่ท่านควรอยู่แล้วเราก็อยู่
อ๋อไม่ไม่ค่ะถามเรื่องฮวงจุ้ยที่บ้านนี่แหละค่ะที่
อ่าถ้าดูจากหัวนอนดีครับดีครับ
ยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
อย่าง
ดี
ค่ะ
ที่ผมเคยบอกว่าทิศใต้เนี่ยจริงๆเป็นทิศที่กระแสดีอยู่แล้วนะครับ
ดีสุด
ค่ะ
อ่า
เลย
นะคะคุณแสน
ใช่ครับจะมีมีทรัพย์เข้ามาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เนาะคือทุกอย่างดีหมดอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดถามในส่วนของการทะ
ครับ
<laughs> ปัญหา
เลาะกันในบ้านปัญหา
ครับ
อืม
เนี่ยมีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวอาจจะเป็นกระแสความร้อนในบ้านนะคะ
ครับ
เหรอคะ
ยังไงลองดูนะคะคุณแสน
นะคะไปปรึกษาที่วัดเอาไปไว้ที่
ค่ะ
นะแต่อย่างอื่นดีหมดแล้วค่ะไม่มีปัญหาเนาะ
วัดเนาะ
ขอบคุณค่ะ
สบายใจได้ค่ะ
ค่
ขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
ขอบคุณ
ดีจังเลย
ะ นะเพราะว่าในเรื่องของฮวงจุ้ยไม่เชื่อก็อย่าลบ
ครับ
<laughs> อืม
หลู่เพราะว่าบางบ้านเนี่ยมีการทะเลาะวิวาทกันมันก็เกิดจากในเรื่องของทิศหน้าบ้านบางการหันหัวนอนบ้างหรืออะไรบ้าง
แม้กระทั่งเอาของบางอย่างเข้าบ้าน
ครับ ครับ
บ้านบางบ้าน
ก็มีส่งผล
คนไม่อยู่บ้าน มีบ้านแต่คนไม่อยู่
ครับ
มันก็มีลักษณะแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
มีครับคือบางจากสถิติที่ดูมาเนี่ยนะครับบางบ้านที่บ้านนี้ไม่คนอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะนำสิ่งเข้าไปตั้งในบ้าน
อื
อืม
ใช่ไหมฮะสิ่ง
ม
อ๋อ
คู่ครับบางทีเอาไปตั้งในบ้านคือตั้งไม่ถูก
อ๋อสิงคู่อ๋อ
อืม
จากสถิติที่ดูมาจะเป็นอย่างนี้เยอะมากครับ
เดี๋ยวไว้วันไหนมีเวลาเยอะๆจะขอโอกาสถามอาจารย์ในเรื่องของบางบ้านเนี่ยบ้านมีแต่ไม่มีใครอยู่บ้าน
อืม หมอบ้านร้างใช่ไหม
มามาอยู่กันแบบแป๊บๆแล้วก็ต้องออกจากบ้านแป๊บๆก็ต้องออกจากบ้านอะไรแบบ
แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง
มันจะต้องมีอะไรบางอย่างแอบซ่อนอยู่ในนั้น
อืม
ครับ
แน่นอนนะคะวันนี้แหมเวลาผ่านไปวันนี้หมดเวลาแล้วในช่วงเบรกแรกนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามเพิ่มเติมอยากจะให้อยากจะเชิญตัวอาจารย์โจอี้โหรฮวงจุ้ยไปดูฮวงจุ้ยให้ที่บ้านให้ที่ร้านค้าเป็นการส่วนตัวหรือตรวจสอบดวงชะตาเป็นการส่วนตัวเนี่ยต้องตรงนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยส่วนตัวแบบนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ
ค่ะ นะคะ
ติดต่อกับทางทีมงานอาจารย์หรือเลขาอาจารย์ได้ก่อนที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ค่ะศูนย์ เก้า สอง แปด สอง เก้า นะคะหนึ่งห้าเก้าห้า ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะหรือจะเข้าไปติดตามกิจกรรมต่างๆของอาจารย์โจอี้โหรฮวงจุ้ยที่ Facebook ก็คือฮวงจุ้ยบ้านเลขที่โหรฮวงจุ้ย
ครับ
ไอ ดี Line ก็
อืม
add กันไปได้ที่ horolike นะคะที่ด้านล่างนี้เราเขียนไว้ให้หมดแล้ววันนี้เวลาหมดในช่วงแรกต้องขอขอบพระคุณอาจารย์โจอี้โหรฮวงจุ้ยมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับผมครับ
ขอบพระคุณนะคะอาจารย์